ข่าวเด็ด789 มังกรเพชรลั่นฉะแค้นยึดแชมป์ มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ได้คิวขึ้นชำระแค้นด่วน 99 สจ.โต้งปาจีน ในการชกเป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ 6 มกราคมนี้ณเวทีมวยรังสิตพร้อมทั้งมีเข็มขัดแชมป์รุ่น 105 ปอนด์ True4u เป็นเดิมพัน ล่าสุดกอล์ฟทรายมูลสนุกเกอร์ หัวหน้าคณะเผยไฟต์นี้ มังกรเพชรตั้งใจฟิตซ้อมมาก สภาพร่างกายน้ำหนักไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะตกลงชั่งกันในพิกัด 104 ปอนด์ มั่นใจในรูปร่างและจังหวะฝีมือ ต้องเอาชนะถอนแค้นได้สำเร็จ พร้อมทั้งคว้าแชมป์มาครองได้แน่ ช่อง True4u 24 และเพจมวยเด็ด789 ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป รับประกันความเดือดศึกมวยมหากุศล สมาคมปักใต้สามัคคี มวยเด็ดสังเวียนเดือด วันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 ณ เวทีมวยชั่วคราว สมาคมชาวปักใต้กรุงเทพมหานคร อัดแน่นคู่มวย 8 คู่เดือด รับประกันสังเวียนเดือด ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 และแฟนเพจมวยเด็ด789 ลงล็อกคู่ชิงรอบเพชรยินดี ลงล็อกเรียบร้อยสำหรับคู่ชิงแชมป์มวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทย ยอดกล้าพอวิเศษยิมจะเข้าไปชิงแชมป์กับดอกไม้ป่าสจ.โต้งป่าจีน โดยผู้ชนะจะคว้าเงินรางวัล 500,000 บาท จะทำการแข่งขันในศึกมวยมันสนั่นเมือง วันที่ 31 มกราคม 2566 ณ เวทีมวยรังสิต ใครจะคว้าแชมป์ไปครอง แฟนมวยรอติดตาม ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน